แล้วอ่ะต่อเป็นแฟนคลับของพี่ฟุกด้วย
อุ้ยขอบคุณครับ
ต่อติดตามพี่ฟุกมาตลอดยิ่งแบบการละลายพฤติกรรมกันก็พี่ฟุกน่ารักครับเป็นความสุขของผมได้ทุกครั้งเวลาทำงานครับ
วินาทีแรกที่เจอเก่งเก่งแบบนั่งแบบเก่งเลย
เกรง
ขึ้นสนิทกันมากขึ้นแล้วก็ไว้ใจในการทำงานไว้ใจปะ ไว้ใจใช่ไหม
ต่ออ่ะแบบหลังจากไปละลายพฤติกรรมมาก็คือแบบพูดคุยกันมากขึ้นแล้วก็สนิทกันมากขึ้นตอนแรกอ่ะที่ต่อเจอพี่ฟุกใช่ไหมต่อเกรงมากเลยครับเกรงแบบ
เกรงเก่ง ไม่รู้เก่งอะไรครับ
ไม่ไม่คุยกันเลยอ่ะด้วยความที่เราก็รู้จักพี่ฟุกมาอยู่แล้วพี่ฟุกเขาก็มีผลงานใช่ไหมครับแล้วอ่ะต่อเป็นแฟนคลับของพี่ฟุกด้วย
อุ้ยขอบคุณครับ
ต่อติดตามพี่ฟุกมาตลอดยิ่ง
เราชื่นชอบอะไรในตัวพี่เขาก่อนที่จะมาเจอ
พี่ฟุกใช่ไหมครับเมื่อก่อนพี่ฟุกจะเป็นอีกลุคนึงใช่ไหมแล้วเขาจะเป็นคนผมสั้นคือน่ารักมากลุคนั้นแต่ว่า
ใช่ครับผมสั้นผมสั้น เอาแล้วลุคนี้ลุคนี้
ลุคนี้ก็หล่อแต่ว่ากลับมาเจอกันใน part ทำงานที่เป็น part นี้แบบ พี่ฟุกเปลี่ยนไปเยอะดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็ดูโตเป็นหนุ่มมากขึ้น เปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะกลายเป็นคนดูดีมากขึ้นผมยาวใช่
ผมยาวไงผมยาวขึ้นเยอะอะไรอย่างนี้
แล้ววันที่ต้องมาเจอพี่เขาวันแรกเราทำตัวยังไงหรือว่าใครเริ่มใครคุยก่อน
ผมใช่ไหม
ไม่ผมเป็นคนคุยก่อนครับเพราะว่าน้องต่อเนี่ยเขาเกรงแล้วเราก็คือแบบเราต้องทำงานร่วมกันเราต้องแบบ
อ้าวเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ละลายพฤติกรรม
เป็นคู่รักกันนะในเรื่องอะคือคูณกับตาวเป็นคู่รักกันครับเราเราก็เลยต้องไปทำความรู้จักกับน้องเขาอะไรเงี้ยเราก็ไปคุยพยายามชวนน้องเขาคุยอะไรเงี้ยครับให้น้องเขารู้สึกไว้ใจเรา
ใช่แล้ว
สิ่งที่บอกเยอะมันต้องเตรียมตัวมากแค่ไหนเพราะว่ามันจะต้องเข้าพระเข้านางกันมากขึ้น
อืม
อืม
มันทำใจหรือมันต้องยังไง
ไม่ได้ทำใจเนาะเพราะว่าเราเรารู้อยู่แล้วครับเรามาทำตรงนี้เรารู้อยู่แล้วว่าตาวเขาเป็นคนยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่
แต่ว่าเหมือนมาแรกๆก็มันตื่นเต้นเหมือนกันนะรู้ว่าจะมีฉากอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็อย่างที่บอกว่ามันใหม่แต่ด้วยความที่อ่ามีเวิร์กช็อปมีเรียนการแสดงใช่ไหมครับต่อก็ได้เรียนรู้ว่าตาวเนี่ยเขาเป็นคนยังไงเหมือนเราสวมบทบาทเข้าไปในตาวแล้วเราทำความต้องการตามที่ตาวเขาอยากทำใช่พอแต่ต่อมองว่า
อืม
เอ็น ซี เรื่องนี้เป็นอะไรที่ สุดๆมากเลยนะครับ
ผมผมก่อนแล้วกันของผมก็ค่อนข้างหนักใจพอสมควรครับเพราะผมเชื่อว่า แฟนคลับนิยายศพกระซิบเนี่ยมีเยอะแยะมากมายอยู่แล้วแล้วเขาพอเขารู้ว่าเป็นซีรีส์เนี่ยเขาต้องแบบคาดหวังว่าจะออกมาเป็นยังไงอะไรครับซึ่งผมที่ได้รับบทบาทเป็นคูณเนี่ยค่อนข้างกังวลเหมือนกันครับกลัวว่าเราจะถ่ายทอดคูณออกมาได้ ไม่ตรงตามที่เขาต้องการอะไรเงี้ยแต่พอได้ปรึกษากับพี่พเดชกับพี่คึกแล้วเนี่ยมันทำให้เราสบายใจขึ้นครับเพราะว่าเขาก็แนะนำแนวทางที่ตัวละครควรจะเป็นอะไรครับหน้าที่ของเราคือทำการบ้านแล้วก็เต็มที่กับมัน
อย่างนั้นวันนี้คือเราเป็นคูณได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
โอ้โห ผมหนักใจมากๆเลยครับหลังจากที่เริ่มอ่านบท มันเป็นการตัวละครที่เล่าเรื่อง ทุกปมเกิดขึ้นจากตาว ตาวเขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่กับใครก็จะทำให้หลงรักได้ง่ายๆพูดคุยเก่งมีเสน่ห์ไหม
มีครับ
<laughs> ครับก็แต่ว่าด้วยความที่เตาเขาก็มีเบื้องหลังก็คือเขาเป็นเด็กกำพร้าใช่ที่บ้านเขายากจนเขาจะต้องทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้ หลุดพ้นจากตรงนั้นโดยมีคูณเนี่ย เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตใช่แต่ว่าต้องลองไปดูกันว่าตาเขาจะใช้เสน่ห์เนี่ยพิชิตหนุ่มๆ แอบบอกว่าแต่ละคนยังไง ครับสำหรับต่อนะครับต่อรู้ว่าแฟนคลับของพี่แอมภาคินัยและก็แฟนคลับของพี่ฟลุ๊ครอคอยเรื่องนี้มากๆต่อเองก็พยายามทำเต็มที่ทีมงานนักแสดงทุกคนพยายามทำการบ้านอย่างหนัก
ต้องเศร้าไม่ต้องเศร้า
ไม่ได้เศร้า เพื่อให้มันออกมาดีที่สุดใช่แล้วก็ส่วนต่อกับฟลุ๊คก็ เราพยายามทำให้เวลาอยู่ด้วยกันทุกวันอ่ะมีความสุขแล้วก็ เป็น partner ที่ดีต่อกันทำงานด้วยกันใช่ครับ ฝากด้วยนะครับซีรีส์ศพกระซิบ The Whisperer ครับเร็วๆนี้ครับ
ครับของฟลุ๊คก็อยากฝากด้วยนะครับผมเพราะว่าตัวซีรีส์เนี่ยแตกต่างจากตัวนิยายพอสมควรครับผมแต่ก็ยังเคารพต้นฉบับอยู่เพราะว่าในซีรีส์เนี่ยมีการเพิ่มตัวละครแล้วก็เพิ่มเรื่องราวต่างๆเพื่อให้มันมีความสนุกสนานมากขึ้นครับไม่ได้มีแต่ความเศร้าหรือว่าฆาตกรรมอย่างเดียวครับผมเนี่ยก็ฝากแฟนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนๆนิยายหรือแฟนๆซีรีส์นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ